สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม World War 2 ครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว FPS นะครับ เป็นธีมสงครามโลกนะ ตอนนี้เนี่ยจะเปิดให้บริการบน store ไทยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับภาษาไทยเลยด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนั่นเอง สังเกตเห็นว่าภาพเนี่ยก็ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวเกมเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนของเมนูด้านนอกกันนะครับ การตั้งค่า setting เนี่ยสามารถกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะกดเข้ามาแล้วก็มาปรับเอาได้เลยครับว่าเราจะปรับอะไรตรงไหนนะครับนี่ฮะปรับการควบคุมนะครับปรับกราฟิกนะครับก็ FPS เนี่ยปรับได้ถึง 60 FPS เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆครับก็มาปรับตรงนี้แล้วก็ภาษานะครับล็อกอินบัญชีอะไรยังไงก็ล็อกเลยครับแบบเป็นของ Google หรือว่าเป็น Facebook ก็ได้นะครับผมตามนี้นั่นเองนะจ๊ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเล่นกันก่อนนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดให้เราเลือกเล่นนะครับกดเข้ามาดูตรงนี้ครับผมนี่ฮะมันจะมีเป็นโหมดสุ่มนะครับแล้วก็โหมด team deathmatch แล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่เปิดนะตอนนี้ก็คือโหมดที่แบบยึดจุดอะนะครับแล้วก็มีโหมดมีดด้วยนะครับแต่ว่าจะเปิดตอนเลเวล7ส่วนอันนี้เนี่ยโหมดฟรีทั้งหมดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับก็จะเป็นเลเวล10ที่จะเปิดแล้วก็มีการแข่งขันในทางอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีโหมดระเบิดด้วยนะฮะก็จะเปิดเร็วๆนี้นะครับใครที่ชอบแบบไหนยังไงนะครับก็สามารถมาเลือกได้เลยนะครับแต่ว่าต้องรอให้มันเปิดอีกทีนึงนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโหมด team deathmatch กันละกันนะครับมากดเลือกเลยนะฮะแล้วก็กดเข้าไปต่อสู้นะครับในส่วนของปืนอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำการอัปเกรดได้หรือว่าเปลี่ยนอาวุธได้นะครับ อ่ะโอเคมาเลยครับมันส่งทีมมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะฮะจัดไปโอเคนี่ครับโอเคอาวุธที่เราใช้งานตามนี้นะครับแล้วก็ของต่างๆนะครับกดไปชึบเรียบร้อยครับลุยเลยฮะนี่ครับเห็นไหมภาพสวยป่ะนะครับผม ในส่วนของการยิงนะครับเราสามารถปรับได้ว่าจะให้มันยิง auto เลยไหมนะครับเวลาที่เจอศัตรูปุ๊บนะครับมันจะแบบทำการยิง auto ทันทีนะครับผมนี่ฮะอย่างนี้ฮะ ตูมตูมตูมตายไหมเรียบร้อยตายครับผม โอเค เราไม่ต้องทำอะไรมากครับเราแค่เล็งเป้าไปให้มันโดนศัตรูแล้วมันก็จะยิงเองอัตโนมัตินะครับผม มาโอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปครับเพื่อนค่อยๆไป โอ้ยมันอยู่ไหนวะ เราสามารถดูแผนที่ได้นะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่ามันจะมีจุดแดงๆบอกอยู่นะครับเอ๊ะแต่อ๋อมันไปตรงนู้นแล้วว่ะ ข้างหน้าเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนแถวนี้ด้านหลังไม่มีนะอันนี้จุดเกิดศัตรูเนี่ยเอ้ยผมเจอแล้ว มันไม่เห็นผมเว้ยอุ้ยมันเห็นแล้วยิงหัวเรียบร้อยตัวผม <laughs> โอ้ยซื้อระเบิดได้ด้วยเหรอไม่ซื้อครับไม่ซื้อโอเคนี่มาเกิดตรงนี้พอดีเรียบร้อยสิครับรออะไรล่ะครับ มาครับผม เราสามารถโยนระเบิดไปได้นะครับ นี่ครับโยนระเบิดไป นะตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับ ซึ่งก็อาจจะแบบดูไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่นะ ผมใช้จอยเล่นด้วยนะครับผมนะตอนนี้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงศัตรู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 อุ้ยอุ้ยด้านล่างด้านล่าง มาอย่างนี้ อุ้ยไปไหนแล้ว โอ้ my god อ้าวผมมองไม่เห็นอ้าวตายแล้วเหรอ มาไปต่อครับไปต่อไปต่อเนี่ยเห็นไหมมองแผนที่เล็กๆนะครับ มันจะมีจุดแดงๆอยู่นะครับ ซึ่งมันจะบอกแล้วว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้มีศัตรูอยู่ข้างหลังผมด้วย นี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องวิ่งตามมันไป โอ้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  my god ไม่ตายเหรอ ตายซะเอตายซะเออุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดก่อนกระโดดก่อนฟึบฟึบเราสามารถที่จะมาทำการแบบไอ้นี่ได้นะ เพิ่มเลือดได้นะครับผม เราสามารถเพิ่มเลือดได้เลยนะครับ มันจะมีให้เราเพิ่มอยู่ตรงนี้เมื่อเลือดเราลดนะครับ คือเราใกล้ตายแล้วอ่ะเราสามารถกดเพิ่มได้เลย ซึ่งก็จะมีเลือดให้ตามนี้ครับ มี 5 ชิ้น แล้วก็ระเบิด 2 ชิ้น แล้วก็ระเบิดควันอีก 2 ชิ้นนะครับ อุ๊ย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 อะไรวะเนี่ย นี่แน่มาตายเรียบร้อยโอเค อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ มีแบบแปลกๆนิดนึงนะบางที เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ ผมใช้โปรแกรมจำลองในการเล่นนะครับ อยากจะให้ภาพมันออกมาชัดอะนะครับ ก็เลยเอาโปรแกรมจำลองมาเล่นนะครับ อุ๊ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง อุ๊ยอุ๊ยปืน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 ผมหมดปืนผมหมดอุ๊ยอุ๊ยมันลงมาแล้วอุ๊ยเยอะจังวะโอ้โอ้ my god เฮ้ยเราต้องโยนระเบิดไป อู้ช่วย โดนแล้วเพื่อนอุ้ยไม่ตาย โอ้โหโอ้โหเยอะจัด เอ้ย เข้าไปใกล้ มีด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 นี่แน่มีดแทงโอเคสวยอุ้ยนี่ไงเออเรียบร้อยสวยงามมากครับผมโอ้โหเกือบตายครับโอ้ my god กินยาก่อน โอเคเรียบร้อยกินยาแล้วโอ้มันอยู่ตรงนี้หัวแตกหัวแตกหัวแตกอุ้ยปืนเขาดีด้วย เปลี่ยนปืนดีกว่าครับผมเอ้ยปืนเขาอันนี้ ปืนดีปืนดีแล้วสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยนะครับ โอ้แรงใช้ได้แรงใช้ได้โอ้โหโดนข้างหลังว่ะ เอ้ยเหลืออีก1 นาที กับอีก40 วินะครับผมมา มันจะมีระยะเวลาจำกัดด้วยนะครับผม แล้วเราก็สามารถกดใช้ได้นะของตรงนี้นะครับซึ่งมันก็แบบเหมือนเป็นการแบบ คุยอะไรสักอย่างนะครับผม โอเคเรียบร้อย ไปมาตรงนี้ดีกว่า ชึบ เฮ้ยเราส่องจากตรงนี้ได้นี่หว่า โอ้นั่นไงเจอแล้ว ยิงไปยิงไปอู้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 โอ้โหมาข้างหลัง โอ้โหมากันเต็มเลยอะ พระเจ้าจอร์จโยนระเบิดไป Fire hole อุ้ยอุ้ย โอ้ my god เล็งเล็งเล็งเราเล็งได้นะเราเล็งได้อุ๊ยมันมาจากไหนออกข้างหลัง ข้างหลังไม่ ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดูแผนที่เลยนะฮะตอนนี้ เอ้ามันหลบแล้วอ่ะอุ๊ยมันอ้อมมาตรงนี้เหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้อยู่ตรงนี้ มา เพื่อนโอ้ my god หัวแตกหัวแตก หัวแตกครับผมโอ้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 เลื่อนไปโอ้โหเรียบร้อยมาจากข้างหลัง เอาละครับ30วิครับ ทีมผมอาจจะยังชนะอยู่นะคิดว่านะ ไม่แน่โอเคเล็งอย่างนี้ เล็งอย่างนี้เล็งอย่างนี้ มองไม่เห็น เรียบร้อยสวย มันจะมีปืนสั้นนะครับปืนสั้นมาให้เราด้วยนะฮะเวลาที่กระสุนปืนอีกอันนึงหมดนะครับมันจะสลับไปเป็นปืนสั้นทันทีนะครับตรงนี้ โยนระเบิดไปวาโด โอเค5 4 3 2 1เรียบร้อยโอเค victory แสดงว่าทีมผมชนะนะครับเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเลยนะครับชนะเสร็จแล้วก็นี่ฮะมันก็จะมีบอกนะครับว่าเรา kill ได้เท่าไหร่เราตายไปกี่ตัวแล้วก็เราแบบ assist ให้เพื่อนเท่าไหร่แล้วก็เนี่ยฮะกด add เพื่อนได้เลยนะครับผมตามนี้เนาะโอเคกดดำเนินการต่อนะครับรูปแบบการเล่นจะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็มีนี่ครับมีบอกด้วยนะฮะ สรุปรายละเอียดต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นการแบบว่ารับรางวัลคูณ2นะครับซึ่งเราสามารถที่จะกดดูโฆษณาได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ดูนะครับประมาณนี้โอเคโอ้ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับนี่ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ก็กดรับเงินไปนะครับทีนี้ก็เรามาดูในส่วนของหน้าเมนูตัวเกมนิดนึงนะครับตัวเกมก็ยังมีบางอันที่มันอาจจะยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับมันจะขึ้นแบบล็อกตรงนี้นะฮะอันนี้เนี่ยสามารถ add เพื่อนได้นะครับก็กดเข้ามาดูแล้วก็ค้นหาชื่อเพื่อนแล้วก็ add เพื่อนได้เลยนะครับพูดคุยกับเพื่อนได้ปกตินะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบดูโฆษณานะครับของเสริมนี่คืออะไรกดเข้ามาดูสิ โอ้อันนี้กดรับได้ด้วยมีระเบิดมืออันใหม่โอเคแจ่มครับผมทีนี้ถ้าเราอยากได้อีกก็กดดูโฆษณานะครับส่วนอันนี้อันนี้ก็คือแบบเหมือนจะกดดูโฆษณาเหมือนกันนะครับซึ่งก็จะต้องใช้แต้มอันนี้ด้วยนะครับแต้มกุญแจนะโอเคอันนี้ quest กดรับครับเสร็จเรียบร้อยโอเคพรีเมียม โอ้มันคืออะไรไม่รู้ครับเราได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีเกราะยุทธวิธีโอเคครับอัปเกรดเกราะได้ครับใช้เงิน40โอเคอัพเข้าไปนี่ฮะเงินเรามีเยอะอยู่อ่ะเราก็อัพไปเถอะนะครับทีนี้กดเข้ามาดูตรงปืนนิดนึงนะครับผมปืนเราก็สามารถอัพได้แล้วนะครับนี่ฮะกดเข้ามานะครับแล้วก็ทำการอัพปืนนะครับนี่ฮะมันจะมีบอกตามระดับเลเวลมันอยู่นะครับก็กดอัพไป นี่ ป้าก็ให้โอเคเงินเยอะเงินเยอะได้อยู่ได้อยู่ 200แล้วก็อีกรอบนึง อันนี้เลเวล7นะครับเราถึงจะได้ปืนนี้มาแล้วก็เนี่ยฮะอัพขึ้นไปเลเวล12นี่ครับปืนเห็นไหมมีเยอะทีเดียวนะครับแต่ว่ามันจะเป็นปืนรุ่นเก่านะครับปืนแบบสมัยสงครามโลกอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ฮะ ก็มีปืนหลายแบบเหมือนกันนะครับก็ลองมาสำรวจดูในส่วนตรงนี้อันนี้ไรเฟิลใช่ไหม นี่ฮะประมาณนี้เห็นไหม นะครับโอเคตามนี้เลยนะครับผมเอาล่ะทีนี้ก็เอ้าปืนเราอ๋อ เดี๋ยวนะอ๋อเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วนะครับผมโอเคมาปืนอันนี้อัพหน่อยจัดไปฟึบนี่แน่ อัปเกรดหน่อยนิดนึงครับปืนสั้นมันจะได้ยิงแบบแรงขึ้นแรงขึ้นหน่อยนิดนึง โอเค140อัพไป200หมดแล้วครับเงินผมนะฮะเรียบร้อยครับ นี่คือของสวมใส่ของเรานั่นเองแล้วก็มีมืดนะเอ้ยมืดเป็นมืดซะงั้นนะครับมีดนะครับแล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นตัวละครนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมสลับสับเปลี่ยนได้นะครับมีญี่ปุ่นรัสเซียอเมริกันเยอรมันนะครับเป็น skin นะตัวละครนะครับประมาณนี้โอ้ยมีเกาะด้วยนะครับเราน่าจะอัปเกรดเกาะได้นะครับอัพไปแล้วด้วยนะฮะ เรียบร้อยนะครับตามนี้เนาะแล้วก็มีของพวกนี้ครับอันนี้ก็คืออัปเกรดได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สลับสับเปลี่ยนได้นะครับของอันไหนที่ว่ามันดีนะครับแล้วก็มาสลับสับเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมตามนี้เห็นไหมมันจะมีให้เราสลับอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ กระสุนไม่ใช่กระสุนเป็นระเบิดควันใช่ไหมแก๊สพิษ นะครับ โอเคนะฮะอัปเกรดได้ด้วยนะ นะก็ลองเข้ามาดูในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ฮะสลับสับเปลี่ยนได้นะอเมริกันกับเยอรมันนะครับผม ตัวเกมคร่าวๆก็จะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับในส่วนของเกมนะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดไปดูนะครับเพราะว่าเกมก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดก็คือมันเปิดในส่วนของ store นอกมาก่อนนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมาอยู่ใน store ไทยเรานั่นเองนะครับยังไงก็ ลองไปโหลดมานะครับใครเคยเล่นแล้วก็โหลดอีกก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผมแล้วก็อยู่บน store ไทยแล้วนั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับผม